ฝากกดติดตามช่องอันนาด้วยนะคะกดตรงนี้ค่ะ
วันนี้อันนาจะมาโชว์อะไรคะ ตะแดมแดมแดมตะแดมแดมเป็นของขวัญที่คุณแม่ให้วันรับบัณฑิตน้อย อุ้ยอะไรอะ
อะไรอ่ะ
สวัสดีครับ
นี่
เฮ้อุ้ยวันนี้อันนาปากสีชมพูเลยใช่ไหมเออเราเพิ่งไปรับบัณฑิตน้อยมาวันนี้อันนาจะมาโชว์อะไรคะ ตะแดมแดมแดมตะแดมแดมเป็นของขวัญที่คุณแม่ให้วันรับบัณฑิตน้อย อุ้ยอะไรอะ
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
เอ๊ะ แกะยังไง
มันคืออะไรหรอ
อันนี้เขียนว่า BlackPink
เฮ้ยจริงด้วย BlackPink
แกะยังทางนี้
มันคือชุดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ โอ้ตอนนี้อันนาเป็นแฟนคลับใคร
BlackPink ค่ะ
แฟนคลับ BlackPink แล้วหรอ
นี่ค่ะอันนี้กระโปรง
ไหนดูสิอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าโชว์ก่อนอย่าเพิ่งโอ้
กระโปรงก่อนนะคะค่อยเสื้อ
กระโปรงสีดำหรอ BlackPink กระโปรงสีดำหรอ เออดูดีน่าจะใส่ได้พอดีเลยนะเนี่ย ไหนลองทาบกับตัวหน่อยสิ ทาบกับตัวเองหน่อย นี่เออเอวมันจะลอยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะแล้วก็กระโปรงแทนนี้นะ
ใช่ไหม เออ แล้วกี้กระโปรง ชอบไหม
แล้วก็มีอีกหนึ่งชิ้นค่ะ
ชอบไหม ชอบไหม
ชอบ
ขอบคุณคุณแม่ยัง
ขอบคุณค่ะคุณแม่
ขอบคุณค่ะเออนี่เป็นของขวัญอะไรบอกก่อน
ของขวัญรับปริญญา
รับบัณฑิตน้อย ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเอาไปให้คุณแม่ซัก นะโอเค อ่ะเดี๋ยวก่อนมานี่ก่อนอ่ามีอะไรอีกป่ะเนี่ย
มีอีกอีกหนึ่งชิ้น
หมดยัง อีกหนึ่งชิ้นเหรออ่ะเดี๋ยวเราไปดูซิเป็นอะไร แอมมาแล้วอีกหนึ่งชิ้นเหรอ มันคืออะไรอ่ะพ่อรู้ว่ามีเสื้ออันเดียวนะมีอย่างอื่นอีกเหรอไหนดูซิแม่สั่งอะไรมาให้
ทุกคน
แกะหน่อย แกะหน่อย อือ อือโอ้โหแกะเองได้แล้วอ่ะตอนนี้ แข็งแรง เบาๆหน้าข้างในมันจะพังเปล่าถ้าแกะแรงอ่ะ
แกะไม่ออก
แกะออกไหม มาเดี๋ยวพ่อแกะให้ ปวดแขนปวดแขนมาแล้วอะไรคะ
ไม่บอกค่ะ
พ่อไม่เห็นรู้เลยว่าอันนาสั่งมาเพิ่ม
หมวกอาบน้ำ
<laughs> หมวกอาบน้ำเหรอ
คิตตี้
อ๋อไหนดูสิ
ของเด็ก
ไหนดูสิ
นี่ค่ะ
หมวกอาบน้ำคิตตี้เหรอ
ค่ะ
อ๋ออันนาบอกแม่ว่าอยากได้เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนาไม่อยากมัดผมเวลาอาบน้ำเพราะนาผมยาวแล้วไหนแกะมาดูหน่อยลองใส่หน่อย ให้พ่อให้พ่อใช้ได้ไหม
ไม่ได้คิตตี้ของหญิง
อืม
ของเนี้ของผู้หญิง
พ่อก็น่าจะใช้ได้อยู่นะ ไหนลองใส่เลย
นั่นนึงนะคะ
ใส่เลยใส่ยังไงคะ
หนึ่งสองสาม
ดึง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  <laughs> เฮ้ย ใส่อย่างนี้เหรอ โอ้โห สบายแล้วอาบน้ำพ่อชอบเลยแบบนี้ เก็บให้ดีนะ
กับชุด BlackPink
แล้วก็มีชุด BlackPink โอ้วันนี้ได้ของหลายอย่าง
เอวเอวดูเอง
อืม
เล็กไม่ได้
<laughs> อ่ะโอเค วันนี้เป็นการรีวิวของขวัญที่อันนาได้วันรับบัณฑิตน้อยนะ ดูสิแต่งหน้าหน้าเนียนเลยปากชมพูด้วย อืมไปะอ่ะ bye bye เพื่อนๆก่อนนะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ฝากกดติดตามช่องน้องอันนาด้วยนะ ดูสิเบื้อง background เป็นลายผนังที่อันนาระบายเอง
อันนี้อันนี้แบล็คอันนี้พิงค์
อืม ใช่ อ่ะ bye bye
บ๊ายบาย